目上だってしたんだから。行きます。やー。私、伝説の勇者みたいでしたか？準備はいい？みんな、行くよ。目を離さないでね。いつもより張り切っちゃった。楽しんでもらえた？
โอ้ my god เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม เอ เค นะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Sword Art Online Unleashed Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผม
ミッション達成おめでとう。
ก็ ตัวละครใหม่มานะครับ
大変だったんじゃない？
ในตู้ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะเป็นการ collab นะครับผมระหว่าง
プレゼントが来てるみたい。
Sword Art Online Unleashed Blading กับ
誰からだろうね。
IdolMaster นั่นเองนะครับผมซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยผม เอ่อไม่เคยดูนะครับ แต่ว่ารู้จักนะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมมองว่าตัวละครสวยๆ งามๆเขาเยอะนะครับผม ตัวนี้หมดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สอง นะครับผมคิดว่าเป็น limited อ่าใช่เป็น limited แล้วมี บี จี เอ็ม ด้วยนะ ขอฟังได้ไหม บี จี เอ็ม เป็นไง โอ้มันน่าจะเป็นเพลงของ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวปิด <laughs> ผมไม่รู้เป็นเพลงของ IdolMaster หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ ก็จะมีตัวละคร สอง ตัวนะครับผมคือยูริโกะนานาโอะนะครับผมกับอาสนะนะครับผมซึ่งก็จะมีตัวละครเพิ่มเติมอีกนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมก็มาดู skill ก่อนเลยละกันนะครับสำหรับยูริโกะนะครับผมเป็นเบรกนะครับผมแล้วก็ Enhance ด้วยนะครับผมจะลด Incarnate Break ศัตรู ห้าสิบเซนสอง turn นะครับแล้วก็ตีเบรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนท่า A นะครับเป็น Extra Strong ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ลด Attack ยี่สิบเซนหนึ่ง turn ส่วนท่า E ก็จะเพิ่ม Attack สิบเซนนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็น E mode นะ Incarnate เนี่ยก็จะโจมตีนะครับผมใส่ศัตรูหนึ่งตัว damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ นะครับผมเมื่อศัตรูมี Incarnate มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้ ถือว่าเป็นตัวแบบว่าถล่มอะนะครับผมเป็นตัวถล่มพวกแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ พวกแบบ break อ่า incarnate charge เยอะๆนะครับผม partner เป็นอาสนะแล้วก็อันนะโมชิซุกินะครับผมส่วน Leader Skill คือเริ่มต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Incarnate นะครับผมถ้าเจอศัตรูธาตุดินนะฮะ อันนี้เป็นตู้ธาตุลม นะครับผมแล้วก็อาสนะนะครับผม Cheerful อาสนะก็จะ เป็นตัวที่ ชาร์จนะครับผมแล้วก็เพิ่มชาร์จอีก สามสิบเซนถ้ามีเกรดสามหน่วย นะครับผมแล้วก็โจมตีแบบ Extra Strong นะทำ damage เพิ่มขึ้นถ้ามี Recollection Field ลม สาม เกจ ส่วน heal นะครับผม heal แค่กองหน้านะครับผมแล้วก็เพิ่ม Physics Raise ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เพิ่ม Recollection Field หนึ่ง หน่วย แล้วก็ใช้ skill ได้เร็วขึ้น นอกจากนั้น ulti นะครับผมยังเป็น Special Recollection Field ด้วยนะครับผมให้ แล้วก็เพิ่ม damage เวท สิบเซนต่อ turn เหรอ โอ้ จะเพิ่ม damage เวท สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ turn นะครับผม อ่าสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อยัง when it remain active for สอง turn อ๋อ คือมันจะอยู่ได้ สอง turn นะครับ แล้วก็มันจะ stack นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม stack ไปเรื่อยๆ จนครบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นมันจะอยู่ได้แค่ สอง turn นะครับผม ส่วน rune ก็ damage เวท สามเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็เพิ่ม crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่ม turn มา สอง turn นะครับผม rune เหมือนกันนะครับผม rune เหมือนกัน ถามว่ามันอยากได้ไหมมันเป็น limited อะเนาะแล้วก็ แต่ความเป็น limited เนี่ยมันมันยังไม่เท่ากับการที่ มัน มันเป็นตัวละครที่เอ่อมาจาก Idol Master นะครับผม ที่มันเป็น collab นะ แล้วคิดว่ามันคงไม่กลับมาหรอกนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัวละคร limited มันก็ยังไม่เคยกลับมาเลยนะ ต่อให้เป็นตัวจาก เกมเองนะครับผม อืม เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่หวังว่าจะได้นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการเปิด กาชาตู้คลายไปแล้วผมก็เปิดได้คลายนะครับผม คือ ยู จี โอ มาก่อนใช่ไหมแล้วคลายตาม ผมได้ ยู จี โอ แล้วก็ได้คลายภายใน multi เดียวนะครับผมเพียงแค่คลายผมไม่ได้ทำวิดีโอแค่นั้นเองนะครับผม ก็คิดว่าอาจจะเปิดไม่ได้นะสำหรับ ตู้นี้นะครับผม เออไหนผมขอไปดู rate ซิว่า rate มันเป็นยังไงนะครับผม โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย นี่มันแบบตู้ใหม่นี่หว่า เออเออเออผมชอบโมเดลนี้ นะครับ ก็คือใช้เพชรห้าร้อยเม็ดนะครับผมสุ่มแค่สาม multi แล้วก็การตีสี่ดาวหนึ่งตัว อันนี้ดี อันนี้เป็นโมเดลดีนะครับ สายฟรีก็เปิดแค่สาม multi พอ แล้วก็ไม่ต้องเปิดต่อก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากได้นะครับ ส่วนผมเนี่ย อืม ผมอยากได้อาสนะมากกว่านะ ผมอยากได้อาสนะมากกว่านะครับผม แต่ว่าถ้าเอาทางที่ดีที่สุดก็คือเอาตัว Idol Master มาก็ได้นะครับผม อ่ะมา เรากดได้แค่สอง multi นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะจัดไปก่อนเลย multi แรกนะครับผม มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ collab ที่น่าสนใจนะครับผม สำหรับ คือเขาก็ทำดีด้วยนะ ผมเห็นพวก เอ่อ Live ทู ดี เห็นแอนิเมชันเนี่ยเขาทำดูดีกว่าแอนิเมชันของ ของตัวละคร เอส เอ โอ บางตัวอีกนะผมว่า แต่ดูจากสภาพแล้ว multi แรกน่าจะไม่มีอะไรนะครับผมเว้นแต่มันจะมืดๆมาให้นะ แต่มันไม่มืดนะครับ ดูทรงแล้วก็น่าจะเกลือแดกไปสำหรับ multi แรกนะครับผม เกลือแดกไป อ่ะมา multi ที่สองจัดไป ตัวนี้ผมเปิดแค่สามรอบพอนะ ผมไม่เปิดเยอะนะครับผมเดี๋ยว multi ที่สามเดี๋ยวผมไปเก็บเพชรเปิดเองนะ multi ที่สามนะครับผม ไป ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม เสียงหมาผมเห่านะ ขออภัยด้วย ดีจริงๆ โอ้โห เกลือ เกิน มืดๆมาได้ไหมเนี่ย จบแล้ว ได้ไม่รอดนะครับ ไป skip โอ้ อดแดกนะครับผม แดกเกลือไปก่อน นะ What the fuck คือ ผมเนี่ยนะ กะว่าจะมาเปิด step สามตู้นี้ไงนึกออกปะ แต่ว่ามันได้มีตู้นี้โผล่สองโผล่มาเฉยเลยคือตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะ มี pick up นะครับ แต่สุดท้ายก็มีก็ตามสไตล์ M เอ่อ Unleashed Blading อะเนาะก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตู้นี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับผม มาเปิดตู้นี้กันสอง multi นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าตัวที่ผมต้องการเนี่ยคือตัวจาก Idol Master เป็นหลักนะครับ ถึงผมจะไม่ได้แฟนซีรีส์นี้ แต่ว่าเราก็อยากจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าตัวละครก็น่ารักดีนะครับ ยิ่งเฉพาะใน N นั่นแหละครับผม มา step แรกนะครับ ลุยกันเลย multi แรกนะ ขอให้ได้ก็แล้วกันนะ จะได้แบบว่าเอามาเก็บนะครับผม เก็บไว้ใน collection นะครับ แล้วเอาไปเล่นด้วยนะฮะ มาลองดูกันดีกว่าสำหรับ multi แรกนะครับผมว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับผม Burst Element เออโหยเวนเอ้ย ไม่มีทรงเลยนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะลุ้นไม่ได้ ดูทรงแล้วไม่น่าจะลุ้นได้ ถามจริง อุ้ย เอาแล้วว่ะ ได้ไปต่ออ่ะ สีดาวแล้ว สีดาว สีดาว ขอ ชื่ออะไรนะ ยูกิโนะหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ นะครับ ตัวแรกผ่านไป ตัวสอง ตัวสาม ค่อยๆผ่านไป ตัวที่สี่นะครับผม เป็นมาแล้ว อู้ อู้ ก็โอเคได้อาซึนะนะครับ เพราะยังไงก็ limited เหมือนกัน แล้วก็เป็น waifu อันดับหนึ่งของผมใน เอส เอ โอ นะครับผม ผมก็ชอบแอนิเมชันอาซึนะนะ มันดูสวยดีนะครับผม อืม คือผมว่าแอนิเมชันเนี่ย พอมัน collab กับ Idol Master แล้วมันตั้งใจทำนะ นี่ น่ารักนะครับ น่ารัก ก็ดูตั้งใจทำดีนะครับผม อืม โอเค ได้อาซึนะนะ skip แล้วกันนะครับ โอเค ไม่ได้อะไรเพิ่ม แต่เรายังเหลืออีกหนึ่ง multi เพราะนั้นเราก็จะจัดไปเลยละกันนะครับ โอ้ย ผมลืม cap รูปอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไป ช่างมันละกัน <laughs> ไม่ต้อง cap หรอกนะครับถ่ายวิดีโอไว้แล้ว นะเดี๋ยวเอาไปรวมกับคลิปเก่านะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผม ทำคลิปแรกเนี่ยผมว่าจะปล่อยตั้งแต่วันแรกที่ผมอัดแล้วล่ะแต่ว่าผมรู้สึกผมอยากจะรอ pick up หรือรออย่างอื่นก่อนนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ตัดนะครับผม แต่ผมว่ารอบนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อุ๊ยเอาแล้วว่ะได้ลุ้นอยู่นะครับตอนกลางคืนนะครับผม ตอนกลางคืนไม่ใช่กลางคืนนะครับตอนเย็นนะครับผมตัวแรกผ่านไป ตัวสองตัวสามค่อยๆผ่านไปนะครับผม ยูกิโนะใช่ไหมชื่ออะไรนะ <laughs> ขอได้ไหม ขอได้ไหมเอาไปสักสักตัวหนึ่งนะ จะได้แบบว่าจบๆนะครับผม ไม่น่ามีอะไรนะครับงั้นเดี๋ยวผม skip เลยแล้วกันจะได้รวดเร็วนะครับผมปุ๊บอ๋อโอ้โหอย่างกากเลย นะครับผม แต่ว่าเราก็ได้นะครับอาสนะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่า อ่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับอาสนะนี่นะครับผม ไอ้ยะเฮ้ยผมว่าผมชอบ art นะสวยดีนะครับ ไม่เป็นไรครับอัพเข้าไปก่อนโอ้หมาผมเห่าอีกแล้ว จริงๆนะครับเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยจะต้อง เห่าตลอดนะครับ โอ้โหสุดยอด สวยว่ะชอบ art นะครับก็ประมาณนี้กันสำหรับ part นี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมก็ใครได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวอัพ น้องก่อนนะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย yeah.